I never change, always getting in my own way. Oh, look at this mess I've made. Look at this mess I've made. Oh, I'll take the blame for making you hate my name. Oh, look at this mess I've made. Look at this mess I've made. Oh, oh, look at this mess I've made. Look at this mess I've made. Oh.
สวัสดีครับผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับวันนี้ผมอยู่กับรถที่จะนำมาแนะนำนะครับเป็นรุ่น EverestWildtrak ตัวท็อปสุดเลยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยราคาตัวรถจะอยู่ที่ 1,937,000 บาทนะครับเป็นรถโมเดลใหม่ปี 24 คันนี้มีการตกแต่งอุปกรณ์ตกแต่งเยอะเลยนะครับ และทำสีพิเศษด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าคันนี้มีการตกแต่งขึ้นมาแล้วสวยงามแค่ไหนแล้วก็สีพิเศษเป็นสีอะไรแล้วก็สวยงามแค่ไหนพร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น EverestWildtrak นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,000 ซีซีเป็นเครื่องยนต์ไบเทอร์โบนะครับ แรงม้าจะอยู่ที่ 210 แรงม้านะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ e-shifter 10 สปีด สำหรับชุดแต่งด้านหน้านะครับก็จะมีการเปลี่ยนกระจังหน้าและชุดกันชนหน้าเป็นของ Victor V2 จะได้กระจังหน้าขนาดใหญ่เป็นแบบลายซี่พร้อมทำสีดำเงาให้กับคุณลูกค้าด้านหลังเป็นรังผึ้ง มีเว้าจุดของตัวกล้องหน้าให้พร้อมนะครับ และด้านบนก็มีไฟ LED 3 จุดสีขาวให้กับคุณลูกค้า สามารถสั่งทำสีได้นะครับถ้าไม่ชอบไฟ LED สีขาวเราสามารถเปลี่ยนเป็นสีเหลืองก็ได้ บริเวณฝากระโปรงมีติดตั้งตัวอักษรอะคริลิก คำว่า Wildtrak ให้กับคุณลูกค้าเป็นสีดำเงา ไฟหน้ามาพร้อมกับ Daytime Running Light เป็นรูปไฟตัว C นะครับและชุดแต่ง Victor ก็จะมาพร้อมกับไฟ LED เป็นแบบทรงเหลี่ยมข้างละ 2 จุดนะครับได้ความหรูหรามากยิ่งขึ้น ตัวไฟตัวนี้เป็น Magic LED นะครับสำหรับไฟคู่หน้าและมาพร้อมกับระบบ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติปรับมุมลำแสงอัตโนมัติด้วยแล้วก็เปิดไฟสูงอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ ด้านล่างได้ไฟตัดหมอกที่จะเป็นแบบเลนส์โปรเจคเตอร์นะครับ เป็นแบบลูกแก้วขนาดใหญ่ได้ความหรูหราแล้วก็ได้การใช้งานที่ส่องสว่างได้มากกว่าปกติแล้วก็ลำแสงเป็นลำแสงเส้นตรงยาวนะครับแล้วก็ส่องได้ไกล และมาพร้อมกับชุด กันชนด้านหน้าที่จะเป็นของ Victor V2 เช่นเดียวกันนะครับ ทำสี สั่งทำสีได้นะครับก็คันนี้ทำเป็นสีเทาลัมโบกินีนะครับตัดกับตัวสีดำเงา และบริเวณคางด้านล่างก็ มีอักษรคำว่า Victor ด้วยนะครับ สำหรับคันนี้ wrap สีพิเศษนะครับ เป็นสีเทา Lamborghini เป็นสีเทา ของรุ่น Raptor wrap สติกเกอร์ทั้งคันนะครับ เดิมตัวรถจะเป็นสีเทา เราก็ wrap สติกเกอร์สีเทา Lamborghini คันนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องแจ้งเพิ่มเติมในเล่มทะเบียน คิ้วล้อเป็นแบบคิ้วล้อแบบแนบนะครับ 3 นิ้ว เราสามารถสั่งทำสีได้อย่างคันนี้ทำเป็นสีดำเงา รับกับล้อแม็กขอบ 20 นะครับ เป็นแม็กอลูมิเนียมปัดเงา เป็นแม็กลายพิเศษเฉพาะของรุ่น Everest Wildtrak มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยครบครัน ไม่ว่าจะเป็นดิสเบรกคู่หน้าพร้อมคีบระบายความร้อน มีระบบกระจายแรงเบรก EBD นะครับ มี ระบบเบรก ABS และช่วงล่างก็จะมีระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับ มีระบบป้องกันการพลิกคว่ำด้วย แล้วก็สำหรับรุ่น 4 Wheel ก็จะมีระบบช่วยลงทางลาดชัน แล้วก็ระบบป้องกันรถไหลขณะอยู่ทางลาดชันด้วย สำหรับบริเวณแก้มนะครับ ก็มีระบุคำว่า Bi-Turbo และตรงบริเวณหูช้างนะครับ ก็สีดำนะครับ เดิมจะเป็นสีเทาแล้วก็ wrap สติกเกอร์เช่นเดียวกันนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง แล้วก็มีกล้อง 360 องศาด้วย ด้านใต้มีไฟส่องสว่างเวลากลางค่ำกลางคืนนะครับ ตัวกระจกอันนี้ก็จะมีระบบ เตือนจุดบอดด้วยนะครับ มีระบบพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าด้วย มือจับสีเดียวกับตัวรถ อันนี้ก็ทำสีเทา Lamborghini เช่นเดียวกันนะครับ มาพร้อมกับระบบ กุญแจแบบ Smart Entry ขอแค่มีกุญแจอยู่ข้างรถ เราสามารถเดินไปล้วงเปิดประตูได้เลยนะครับ หรือว่ากด Touch Pad บริเวณตัวนี้นะครับ เพื่อเป็นการล็อกรถได้เช่นเดียวกันนะครับ บันไดข้างนะครับ ขนาดใหญ่มาพร้อมกับเส้นคาดโครเมียมได้ทั้งความหรูหราได้ทั้งความเป็นสปอร์ตด้วย แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ ออกแบบมีร่องระบายน้ำให้ แล้วก็ป้องกันการลื่นด้วย ติดฟิล์มเซรามิกให้กับคุณลูกค้าเลือกระดับความเข้มได้นะครับ อย่างคันนี้ก็อยู่ประมาณ 80 รอบคันนะครับ ราวหลังคาถูกยกขึ้นสูงนะครับสำหรับรุ่น Everest Wildtrak แล้วก็ wrap สติกเกอร์ทำเป็นสีดำเงาให้กับคุณลูกค้าด้วย สำหรับด้านท้ายนะครับ ติดตั้งตัวสปอยเลอร์หลังนะครับทรง Victor V2 เช่นเดียวกันทำเป็นสีดำเงา ให้กับคุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยสำหรับตัว Ducktail คันนี้ และไฟท้ายเป็นเอกลักษณ์ของ Everest เลยนะครับ เป็นไฟท้าย LED Signature ของ Everest ได้ทั้งความหรูหรานะครับ แล้วก็ได้ทั้งความสว่างชัดเจนในเวลากลางคืนนะครับ เห็นได้ชัดจากระยะไกล สเกิร์ตล่างนะครับ ติดตั้งให้กับคุณลูกค้าเป็นชุดแต่ง Victor V2 เช่นเดียวกันนะครับ มาพร้อมกับออกแบบเป็นปลายท่อทรงเหลี่ยมคู่นะครับ พร้อม reflector สีดำสั่งทำสีได้เช่นเดียวกันนะครับ
Change, always getting in my own way. Oh, look at this mess
สำหรับคันนี้ก็ตกแต่งเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแรปตัวสีรถนะครับ มีติดตั้งตัวชุดแต่ง Victor V2 ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยได้ทั้งระบบความปลอดภัยครบครันนะครับ ได้ทั้ง สมรรถนะของตัวรถที่พร้อมลุยก็ได้นะครับภายในตัวเมืองก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้แล้วก็ตอบโจทย์ทุกการขับขี่ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรุ่น EverestWildtrak ตัวท็อปสุดที่แต่งมาเป็นพิเศษและทำสีพิเศษขึ้นมาด้วยสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ 0996265262 หรือจะเป็น ID Line นะครับ PRASIT 0996265262 บันทึกเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไลน์อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ และช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดแคมเปญโทรมาสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงบ้านฟรีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าผมจะมีรุ่นไหนที่จะนำมาแนะนำหรือว่าแคมเปญไหนที่มันเด็ดๆโดนๆผมก็จะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
I'll take the blame for making you hate my name. Oh, look at this mess I've made. Look at this mess I've made. Oh, look at this mess I've made. Look at this mess.